สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับนะครับสามหกศูนย์พ่วงแม่ลูกเนาะ
สวัสดีค่ะ
อ่าพบกับเซฟแปมอีกแล้ววันนี้ นี่สามหกศูนย์พ่วงแม่ลูก
นี่
จากอู่สุนชัยนะตัวนี้
ค่ะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวบอกราคาก่อนเลยแล้วกันเนาะตั้งแต่ต้นคลิปเลยแล้วกัน ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่สองล้านนะคะเก้าแสนห้าหมื่นบาทนะ
อ่า
เป็นรถปี คันแม่มันเป็นรถปีจดทะเบียนปีห้าแปดนะคะ ส่วนคันลูกเนี่ยเป็นจดทะเบียนปีหกสองค่ะ
หนวดคันลูก แม่ห้าแปดลูกหกสอง
ใช่
อ่า
อย่างคันแม่เนี่ยเลขไมล์มันจะอยู่ เอ่อสองแสนสี่หมื่นสามพันกว่ากิโลนะคะ
โอ้ยรถเท่าไหร่ตอนนี้ก็ปีหกสามก็ห้าปี
ประมาณห้าปีค่ะ
ประมาณห้าปีก็ประมาณสักสามสี่หมื่นสี่หมื่นกิโลเนาะ นี่ครับ ตัวนี้ถ้าใครยังจำได้นะคันนี้แต่ก่อนเป็น
หัวสีเอ็มแม่สีฟ้าฟ้า
อ่ากระบะสีฟ้า
ลูกสีดำ
ลายสีฟ้าลูกสีดำ
นี่ก็ไปทำทำมาให้แบบสีมันเหมือนแม่นะ เอ้ยสีมันเหมือนลูก
อ่าเหมือนลูกอ่าทำเหมือนลูกเนี่ย
เนี่ยสวย
ใช่ เนี่ยแลบลายกันชนหน้าใหม่
อันนี้เพิ่งเสร็จนะเพิ่งมาได้แค่ เพิ่งมาได้แค่สองวัน
ใช่สองวันนะครับ นี่ครับทำ แลบลายกันชนหน้าใหม่ ทั้งกับลูกเลย ตัวแม่ทำทำทั้งลูกเลย
เอาทั้งแม่ทั้งลูกใหม่เลย
ลูกนี้ไม่ทำลูกลายลายเดิม
ลายเดิมใช่ไหม
อ่าลายเดิม มีแต่แม่แม่ทำทำลายตามลูกนะ เพราะลูกลายสวยมากแล้ว ก็เลยเอาตัวลูกเป็นหลักนะ เนี่ยดูกระบะ นี่แลบมาใหม่เลยนะ เนี่ยดูสีโอ้ยเข้ม สวยมากกระบะกระบะมิเนียมนะตัวนี้จากอู่สุนชัย นะครับ ตัวนี้ก็จับเปลี่ยนยางใหม่หมดเลยทั้งแม่ลูกนะครับ ยี่สิบสองเส้นเลยนะครับ นี่ มาดูด้านหลังครับด้านหลัง เนี่ย ลายลายไฟแล้วก็เพชรตัวนี้ก็ เพชรมาใหม่เพชรมาใหม่เลยตัวนี้เนี่ยกระบะอู่สุนชัยตัวแม่นี่ยาวหกเมตรยี่สิบนะ นะครับ ตัวลูกนี่ก็เจ็ดเมตรนะ เจ็ดเมตรนี่รั้ว เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดรั้ว เจ็ดรั้วนะ น้ำหนักเท่าไหร่นะตัวเนี้ยแม่เนี่ย
เอ่อตัวแม่อยู่ สิบสองตันห้า
สิบสองตันห้าเนาะ
ส่วนลูกอยู่ที่แปดตันแปด
แปดตันแปดเนาะ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งหมดก็ บรรทุกได้น้ำหนักเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ประมาณยี่สิบเก้าตัน
โอ้ยี่สิบเก้าตันก็
กระบะมีเนียมมาเนาะ
ธรรมดา นะธรรมดาของ อ่ะธรรมดาของไอ้ คอกสูงนะมีเนียมเนาะพวกนี้กระบะคอกเกษตร นี่ครับยางมาเลย ยังใหม่เลยกระบะอู่สุนชัย เนี่ยลูกลายเดิมนะ
เดิมๆไม่
ลายเดิมดูลาย เดิมๆเลย ไม่ได้ทำ มีแต่แม่ทำตามลูกเนาะ
ค่ะ
นี่ครับสวยมากกระบะสวยมาก จะเหลือเช็ค เช็คความเรียบร้อยหน่อยครับออกรถได้เลย พร้อมวิ่งใช้งานนะพวกนี้ สวยมากครับด้านหลังดูดิสวยมากแต่บางฝุ่นเช็คแชมป์เนี่ยโอ้สวยสวยขึ้นกว่าเดิมนะ อู่สุนชัยนครปฐม เขาเกษตรแล้วมีหนึ่งพ่วงเนาะสามหกศูนย์
มีทั้งหมดสองพ่วง
ใช่ไหมอ้าวสองพ่วงคันไหน
สอง สองพ่วงกับคันกระบะ
อ๋อ
สีฟ้าๆอีกคู่หนึ่ง
สีฟ้าคันนั้นเพิ่งกันไปแลบลายเมื่อวานนี่ ส่งไปแลบลาย
ไงอีกคันหนึ่งด้วยอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ตรงนั้นน่ะ
คันไหนอ่ะ
มาคู่กันกับคันนี้แหละ
อ๋อนู่นกระบะสีฟ้า ลืมไปเลยรถเยอะ รถเยอะรถเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งนั้นเดี๋ยวไปรีวิวแบบ ทั้งหมดเลยรถพ่วงของทั้งหมดนะขอคลิปนี้ขอรีวิวเดี่ยว นะพ่วงเดี่ยวกันแล้วกันเนาะ นี่ครับโอ้สวยสวยตัวนี้ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่นนะราคานี้เปลี่ยนยางให้ใหม่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างคันนี้นะคะ
นะ
ใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณสี่แสนนะสี่แสนบาทนะคะ ทั้งคู่เลย
เสียมาทั้งคู่นะครับ
นะคะ ก็ใช้เงินอยู่ประมาณห้าแสนห้าแสนห้าหมื่นบาท
อ๋อ
ส่งค่างวดนี้อยู่ประมาณเจ็ดหมื่นได้นะคะเจ็ดหมื่นบาทได้
เจ็ดหมื่นเนาะ ไม่ลูกเจ็ดหมื่นรวมเจ็ดหมื่น
โดยประมาณ
นะ
นะคะ
หรือบอกเลยน้ำหนักรถไอ้น้ำน้ำหนักบรรทุก แม่เท่าไหร่นะตัวตัวแม่
สิบสองตัน
สิบสองตันนะ
สิบสองตันห้า
สองตันห้าตัวลูกนี่
แปดตันแปด
แปดตันแปด อ่าทั้งหมดบรรทุกได้ยี่สิบเก้าตันเนาะ ยี่สิบเก้าตันเนี่ย ยางใหม่เลย เนี่ยด้านหลังเฮ้ย ด้านท้ายนี่เต็มนะ กระบะเต็มมา พร้อมใช้อ่ะมาพาไปดูภายในกันครับ
ว่าตรงด้านท้ายด้านบนนี่ทำทำใหม่นะ
ทำใหม่ใช่ไหม
ใช่ทำใหม่
อ๋อนี่ไงทำใหม่
ทำใหม่เพราะว่าตอนมันมามีแค่ตรงเนี้ย
ใช่ไหมไม่มีอ๋อฝาท้ายนี่ครับ
มีถึงแค่ตรงนี้เอง
ด้านบน ติดตั้งเพิ่มให้เต็มนะ ให้เต็ม มี รถมีเนียมใส่เต็มเลย อันนี้ก็ทำใหม่นะเนี่ยเนี่ย เลทพวกนี้ ทำใหม่หมดเลย ข้างบนนี้ก็ แลบใหม่นะรั้วบนแลบใหม่หมดเลย เราพาไปดู ภายในกันดีกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวยกดำให้ดูด้วย มาดูภายใน
เอาจริงยกยกอ่าดูเครื่องเลยเลยด้วยเลยได้ไหม
ได้ได้ เนี่ยกระบอกลายเดิมเนาะ รถสองแสนกิโลเอง นะ ภายในไม่ต้องมีดูเลยมากมายรถใช้งานน้อยนี่ ยังไงก็สวยแล้วนะ สองแสนสี่หมื่นกิโลเนาะ นะครับ สวยนะ ตอนแรกพวกนี้มาไม่ใช่แม่ลูกกันนะพอดีมันเป็นอู่สุนชัยเดียวกัน ความสูงก็เท่ากันนะก็เลยจับจับคู่เลยใส่กันเดี๋ยวไปลองยกดัมให้ดูครับทั้งแม่ลูกเลย
จะพาไปดูพื้นกระบะนะคะ เดี๋ยวดูพื้นกระบะก่อนนะ
วันนี้ก็พอเรา
นี่นะคะอันนี้กระบะพื้นกระบะคันแม่นะ ยังสวยอยู่เลย รถเหมือนแบบว่าพื้นไม่ได้ไม่ได้ใช้งานเยอะไม่ได้ใช้งานหนักนะ เดี๋ยวพาไปดูคันลูกต่อ มันเหมือนมันไม่ได้มันไม่บุบเลยนะไม่มีแบบ เนี่ยนะคะ เรียบมากเลยอะ นี่นะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้พี่ปอนเขา ยกหัวฮะ พื้นเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยเนาะ
ใช่ คือปลาข้าวแก้วใช่
เนี่ยนี่ข้างบนด้วย
อ๋อไม่ไม่ไม่เกี่ยว ไม่เป็นไร ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ปีนปีน ได้ไหมมองเห็นไหม
โอ้โห จะมองเห็นไหม
ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูก่อน
เปิดไม่ขึ้น อ่าลองดูครับ ลองดูภายในกัน
ถ้าไม่ได้ก็ต้องเอาดัมลงแล้วก็ค่อย
มองไม่เห็นอะ มองไม่เห็นข้างในพ่นสีกระบะใหม่เลยนะ เอ๊ะ ไงดี เดี๋ยวไปดูดูลูกก่อนแล้วกัน ลูกพอดีแม่นี้ติดปากของแก้ว เดี๋ยวแก้ไขนะอ่อนกดออกครับ พอดีไม่ยกดำนาน โอ้ตัวลูกก็ติดเหมือนกัน
ต้องเอาดัมลงแล้วปีนดู
อ่า นกคอปากนกแก้วเนี่ยติดปากนกแก้วหนึ่ง เอจอดนานหน่อย ปากนกแก้วฝืดหน่อยนะ อดดูอดดู พื้นกระบะเลยเนาะ มีพ่วงพ่วงหนึ่งนะตัวนี้สวยมากเลยสภาพพร้อมใช้งานนะ อีซูสามหกศูนย์นะตัวนี้เด็ดมากครับเด็ดมาก พร้อมใช้นะเมื่อกี้ก็ว่าจะยกหัวเหมือนกัน <laughs> แบตเตอรี่หมด ดับเลยรถ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวใครอยากดูตัวจริงหรือว่าลองขับก็มาดูได้ครับที่เต็นท์เช็คแชมป์มอเตอร์เนาะเปิดทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ท่านใดนะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคันนี้เนาะจะไม่ว่าจะเป็นรูปนะคะคลิปวิดีโอของเครื่องนะ แล้วก็ยกดัมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถเอ่อ add เบอร์ add เบอร์แปมได้นะ แล้วก็เดี๋ยวไลน์แปมเด้งไลน์แปมจะชื่อว่าปอมแปมเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะส่งที่เหลือให้ดูนะคะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวแปมฝากกดไลค์กด subscribe ของช่องเช็คแชมป์ Channel ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเอ่อท่านใดสนใจจริงๆนะคะ เดี๋ยวโทรมาได้ที่สองเบอร์ของเช็คแชมป์เลยเนาะ ก็คือเบอร์ศูนย์เก้าสี่นะคะ
หกสองเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่แม่
หายใจก่อนหายใจก่อน
ลืมตลอดเลยเบอร์เบอร์นี้
เอ้ยลืมหายใจอยู่
บางครั้งก็บางครั้งก็ลืมเบอร์ตัวเองนะเซลล์บางครั้งนะ ไม่รู้จะว่าไงนะ
เออแบบเบอร์ศูนย์หกสามนะคะเก้าสองเก้าห หนึ่งหนึ่งสี่หกนะ ค่ะ
นี่ครับ สภาพสวยๆเลย
เลี่ยมๆเลยอ่ะ
นี่ เลี่ยมมากครับ อยากได้รถพ่วงก็ข้อเกษตรลองมาดูกันได้นะครับ ที่เต็นท์เช็คแชมป์มอเตอร์นะครับ
ค่ะ
อ่า แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ